สองเรื่องต้องทราบก่อนทำแบบมีส่วนร่วมทำแบบมีส่วนร่วมคือการทำประกันสุขภาพแบบมีส่วนร่วมจ่ายภาษาอังกฤษเรียกว่า Copayment เรื่องที่หนึ่งความสัมพันธ์ระหว่างอัตราการมีส่วนร่วมจ่ายค่ารักษาพยาบาลกับเบี้ยประกันหากอัตราการมีส่วนร่วมจ่ายของค่ารักษาพยาบาลเพิ่มขึ้นเบี้ยประกันจะลดลงเช่นแบบประกันสุขภาพแบบไม่มีส่วนร่วมจ่ายมีเบี้ยประกัน สองหมื่น บาทแต่ถ้าเป็นแบบประกันมีส่วนร่วมจ่ายค่ารักษาพยาบาลร้อยละสามสิบเบี้ยประกันจะเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเรื่องที่สองวิธีการคำนวณหาจำนวนเงินการมีส่วนร่วมจ่ายที่คุณต้องเตรียมไว้ก่อนเข้ารักษาตัวกรณีที่หนึ่งค่ารักษาตามสิทธิ์มีค่ามากกว่าค่ารักษาที่เกิดขึ้นจริงวิธีการคำนวณคือนำวงเงินค่ารักษาตามสิทธิ์คูณด้วยอัตราร้อยละการมีส่วนร่วมจ่ายของค่ารักษาพยาบาลเช่นในแผนประกันสุขภาพที่คุณมีอยู่กำหนดวงเงินค่ารักษาตามสิทธิ์ครั้งละ ห้าหมื่น บาทกำหนดอัตราการมีส่วนร่วมจ่ายค่ารักษาพยาบาลร้อยละสามสิบคุณเข้ารักษาตัวเนื่องจากประสบอุบัติเหตุจนแขนหักค่ารักษาที่เกิดขึ้นจริงคือ สี่หมื่น บาทดังนั้นการมีส่วนร่วมจ่ายค่ารักษาพยาบาลก็คือ ห้าหมื่น บาทคูณด้วยร้อยละสามสิบมีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกรณีที่สองค่ารักษาที่เกิดขึ้นจริงมีค่ามากกว่าค่ารักษาพยาบาลตามสิทธิ์เช่นแผนประกันสุขภาพที่คุณถืออยู่กำหนดวงเงินค่ารักษาพยาบาลครั้งละ ห้าหมื่น บาทกำหนดอัตราการมีส่วนร่วมจ่ายค่ารักษาพยาบาลร้อยละสามสิบคุณเข้าพักรักษาตัวด้วยเหตุไส้ติ่งอักเสบมีค่ารักษาเกิดขึ้นจริง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทดังนั้นต้องคิดสองก้อนคือก้อนที่หนึ่งนำค่ารักษาพยาบาลเกิดขึ้นจริงลบด้วยค่ารักษาพยาบาลตามสิทธิ์ซึ่งก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่น ลบด้วย ห้าหมื่น บาทมีค่าเท่ากับ เจ็ดหมื่น บาทก้อนที่สองนำค่ารักษาตามสิทธิ์คูณด้วยอัตราร้อยละการมีส่วนร่วมในที่นี้คือ ห้าหมื่น คูณด้วยร้อยละสามสิบมีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนำก้อนแรกกับก้อนที่สองรวมกันคือ เจ็ดหมื่น บวกด้วย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมีค่าเท่ากับ แปดหมื่นห้าพัน บาทนี่คือจำนวนเงินค่าพยาบาลแบบมีส่วนร่วมที่คุณต้องจ่ายและนี่คือสองเรื่องที่คุณต้องทราบก่อนทำแบบมีส่วนร่วมจ่าย